สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเศษดินที่ปลายเล็บ ชาวพุทธคงเคยได้ยินเรื่องของบัวสี่เหล่ากันมาไม่มากก็น้อย อีกทั้งในสังคมไทยคงเคยได้ยินกันบ่อยๆ ถึงการชอบเปรียบเทียบคนที่ว่ายากสอนยาก หรือคนชั่วคนเลว ตลอดจนคนที่มีสติปัญญาน้อย ว่าเป็นบัวเหล่าที่สี่หรือบัวใต้น้ำที่จมอยู่ในโคลนตม ไม่มีวันที่จะเจริญงอกงามขึ้นมาได้ มีแต่จะเป็นอาหารของเต่าและปลาเท่านั้น แต่ท่านทราบหรือไม่ว่า แท้จริงแล้วบัวสี่เหล่าไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ พระพุทธเจ้าแบ่งดอกบัวออกเป็น3เหล่าเท่านั้น ส่วนบัวสี่เหล่า พระอรรถกถาจารย์เพิ่มเติมขึ้นมาในภายหลัง อีกทั้งในระบบการศึกษาของไทย ทั้งของฆราวาสและของพระสงฆ์ก็ยังมีการสอนให้เข้าใจผิดๆว่า ดอกบัวมีสี่เหล่า หากมีข้อสอบที่ต้องกากบาทตอบ หรือเลือกข้อที่ถูก โดยคำถามที่ถามว่า พระพุทธเจ้าทรงแบ่งบุคคล โดยเปรียบเทียบกับดอกบัวกี่เหล่า ข้อกอไก่2เหล่า ขอไข่3เหล่า คอควาย4เหล่า และงองู5เหล่า เฉลยก็จะต้องตอบว่า4เหล่าเป็นแน่ ส่วนคนที่ตอบ3เหล่าก็จะกลายเป็นข้อที่ผิด และไม่ได้คะแนนในข้อนั้น ทั้งที่จริงแล้วคำตอบจะต้องตอบว่า3เหล่าจึงจะถูกต้อง ฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ชาวพุทธเราจะจดจำกันมาแบบผิดๆไป ที่มาของดอกบัวสามเหล่านั้น มาจากพระวินัยปิฎกมหาวรรคความว่า เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆนั้น ทรงเกิดวิตกว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั้นมีความลึกซึ้งยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจ จนกระทั่งท้าวสหัมบดีพรหมได้กราบทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เพราะสัตว์ทั้งหลายจำพวกที่มีธุลีในจักษุน้อยก็มีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรมย่อมเสื่อม ผู้รู้ทั่วถึงธรรมก็ยังมีอยู่ ในตอนนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวความว่า พระผู้มีพระภาคทรงทราบคำทูลอาราธนาของท้าวสหัมบดีพรหม และทรงอาศัยความกรุณาในหมู่สัตว์ จึงทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุ ได้ทรงเห็นสัตว์ทั้งหลายที่มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยก็มี มากก็มี ที่มีอินทรีย์แก่กล้าก็มี ที่มีอินทรีย์อ่อนก็มี ที่มีอาการดีก็มี ที่มีอาการทรามก็มี ที่จะสอนให้รู้ได้ง่ายก็มี ที่จะสอนให้รู้ได้ยากก็มี ที่มีปกติเห็นปรโลกและโทษของความเป็นภัยอยู่ก็มี มีอุปมาเหมือนดอกบัวในกออุบล ดอกปทุมในกอปทุม ที่เกิดแล้วในน้ำ เจริญแล้วในน้ำ งอกแล้วในน้ำ บางเหล่ายังจมอยู่ในน้ำ อันน้ำหล่อเลี้ยงไว้ บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำ บางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำ อันน้ำไม่ติดแล้ว จึงได้รับคำอาราธนาของท้าวสหัมบดีพรหม เพื่อที่จะแสดงธรรมแก่สรรพสัตว์ ข้อความที่ปรากฏในพระวินัยตอนนี้ ทรงเปรียบบุคคลด้วยดอกบัวสามเหล่า คือบางเหล่าจมน้ำหรือบัวใต้น้ำ บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำหรือบัวปริมน้ำ บางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำ หรือเรียกว่าบัวพ้นน้ำ มีเนื้อความเพียงเท่านี้ ไม่มีบัวเหล่าที่สี่ อันจมอยู่ในโคลนตมแต่อย่างใด แต่คนส่วนมากมักจะเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบบุคคลเหมือนกับดอกบัวสี่เหล่า เพราะในอีกพระสูตรหนึ่งได้แสดงไว้ว่าด้วยบุคคลสี่ประเภทคือ 1. อุคติตัญญู ผู้อาจรู้ธรรม แค่เมื่อท่านยกหัวข้อขึ้นแสดง 2. วิปจิตัญญู ผู้อาจรู้ธรรม ต่อเมื่อท่านอธิบายความแห่งหัวข้อนั้น 3. เนยยะ ผู้พอแนะนำได้ 4. ปัทภปรมะ ผู้มีบทเป็นอย่างยิ่ง ผู้ที่สอนให้รู้ได้เพียงตัวบทคือพยัญชนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก ต้องแยกประเด็นกันระหว่างดอกบัวสามเหล่ากับบุคคลสี่ประเภท อันเป็นเนื้อหาในพระไตรปิฎก ไม่ได้เปรียบเทียบกันแต่อย่างใด แยกกันแสดงคนละครั้ง ต่างกรรมต่างวาระกัน จะนำมายำรวมกันนั้นไม่ได้ เพราะไม่ได้กล่าวในเรื่องเดียวกัน ดอกบัวสามเหล่าที่พระพุทธองค์ทรงจำแนกออกมานั้น เป็นการแบ่งผู้รับสารในแง่ของการบรรลุธรรมไว้ บุคคลที่ถูกจัดเข้าไปอยู่ในบัวสามเหล่า คือผู้ที่พระพุทธองค์สามารถสั่งสอนให้บรรลุธรรมได้ จึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดอกบัวที่จะสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ในทางที่สูงขึ้น จนเป็นบัวพ้นน้ำ ความต่างมีเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่ต่างกัน บางพวกมีอินทรีย์ที่แก่กล้า บางพวกมีอินทรีย์ที่อ่อน นั่นเป็นเพราะการสั่งสมบารมีที่แตกต่างกัน เป็นตัววัดว่าผู้ที่พระพุทธองค์จะสื่อสารด้วยนั้น จัดเป็นบัวในระดับไหน เพื่อที่พระองค์จะได้เลือกวิธีการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด การแบ่งดอกบัวออกเป็นสี่เหล่า ดูเหมือนว่าจะขัดแย้งกับท่าทีการมองมนุษย์ของพระพุทธเจ้าอยู่ไม่น้อย พระพุทธองค์ทรงมองว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีข้อยกเว้น มนุษย์ทุกคนเป็นผู้ที่ฝึกอบรมได้ มนุษย์ทุกคนเป็นผู้ที่สามารถโปรดได้ ไม่มีบุคคลที่เป็นบัวใต้ตมโปรดไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่ทอดทิ้งบุคคลใด ไม่กีดกันเพราะเห็นว่าบุคคลนั้นมีสติปัญญาต่ำ ไม่กีดกันเพราะเห็นว่าเขาเป็นคนไม่ดี เป็นคนว่ายากสอนยาก พระองค์จะพยายามสอนให้ถึงที่สุด แม้จะไม่สามารถสั่งสอนให้บรรลุธรรมได้ในชาตินี้ แต่อย่างน้อยก็พอที่จะเป็นอุปนิสัยสำหรับการบรรลุธรรมในชาติต่อไปได้ ดูตัวอย่างกรณีของพระเทวทัตเป็นต้น พระพุทธเจ้าเป็นนักสิทธิมนุษยชนโดยแท้ มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะมีพื้นฐานชีวิตเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะรวยหรือจน ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ไม่ว่าจะฉลาดหลักแหลม หรือมีสติปัญญาทึบ เมื่อได้มีโอกาสพบกับธรรมะอันแสนวิเศษ ธรรมะอันเป็นสัจธรรม ถ้าทุกคนเดินตามเส้นทางนี้ เราทุกคนสามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ ความต่างจะอยู่ที่ว่าเร็วหรือช้าเท่านั้น แม้บางคนอาจจะถึงช้าสักหน่อย แต่เราทุกคนจะถึงจุดหมายปลายทาง คือความเป็นอิสระจากทุกข์ทั้งปวงด้วยกันทุกคน ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง มิตรไมตรีที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข